เช้านี้ที่จังหวัดพะเยาเด็กๆไม่
เย้
เด็กๆไปไหนกันคะ
หมอโซ่ไอ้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 
ขึ้นภูเขา
ไอ้ ไอ้
ใหญ่มาก
ไอ้
โอ
ไอ้
ใหญ่เท่ากับซิลล่าหนึ่งตัว
้
ไอ้
13 เมตร
พี่เจเราอยู่ที่ไหนอยู่บนภูเขาใช่ไหม
ใช่
สิบทริปนี้เกิดจากที่ป๊าป๊ามาทำงาน แล้วมีเด็กเด็กคนนึงเขาบอกว่าเขาอยากเห็นภูเขา ใช่ไหมคะ
นี่ดูภูเขาใหญ่สิ
โอ้ไหนภูเขาใหญ่แม่ดูบ้างแม่ดูบ้าง
ว้าว
ว้าว
ลมแรงมากเลย
นี่คนขับค่ะ ขับทั้งคืนเลยค่ะ
ขับทั้งวันทั้งคืนเล
โอเคดีเจจะเป็นไงบ้างลูก
ย ลมแรงมากเลย
เอ้ยน้องน้อง
มือเหมือนกำลังจะปีนผานั่น
โอ้หมอโซ่ เอ้ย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 
ข้างหลังหลับนะคะ
เอ้ย เอ้ ย
ข้างหลังหลับค่ะ คุณพี่เลี้ยงหลับ
เอ้ยใช่เอ้ย
คุณพี่เลี้ยงไม่ทำงานค่ะ
พี่เดดู
คุณพี่เลี้ยงเลี้ยงหมาค่ะ
ภูเขาภูเขาใหญ่ๆเดี๋ยวภูเขาใหญ่
อ้าวพี่ตี้ไปไหนอ่ะถ่ายพี่ตี้ด้วยถ่ายพี่ตี้ด้วย
ว้าว
ตี้อยู่ไหน โอ้ยเรามีผู้ร่วมทริป
มาดู
ตอนนี้ยังไม่เปิดเผยเลยนะ
เอาใหญ่ มาภูเขาใหญ่
อ๋อภูเขาใหญ่ภูเขาใหญ่โอ้
ใหญ่
โอ้ภูเขาใหญ่มาก น้องบอกว่าภูเขาใหญ่
ลมแรงจนมือจะลอยได้เลย
เอาจริงอ่ะ
ใช่
โอเค อ่ะน้อง bye bye ก่อน bye bye ก่อนเดี๋ยวมีคลิปต่อไป
บ๊ายบาย